ใช่ ใช่ ใช้ มันคือแบ่ง บล็อก วงหน้าผากปืดมาแล้วเปิดสวิตช์ แล้วก็ใช้เบอร์2เนี่ยไถ two block เนี่ยดูนะครับ ไถฝั่งนี้ไถช้าๆอย่างนี้นี่ คือเอาบล็อกเบอร์2เนี่ยใส่แล้วก็ไถขึ้นแต่ไม่ให้มันแนบติดหนังนะให้มันเผิน45องศา เผิน45องศาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอาเบอร์1มาเป็นตัวเก็บด้านล่างดูนะครับเปลี่ยนเป็นเบอร์1แล้ว จับไว้อย่างนั้นแหละครับดูนี่เบอร์1ครับเนี่ย เราใส่เบอร์1เสร็จดูใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเลยครับปื๊ดแล้วก็เอาเบอร์1นี่เก็บแค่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 อย่างนี้นี่ นี่ นี่ดูให้ละเอียดนะครับเบอร์1นี่ ปึ๊บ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 อย่างนี้นี่คือเขาเรียก two bob two bob นะครับ two block อันเดียวกันระหว่างบ๊อบกับบล็อกดูฝั่งซ้ายนะทีนี้ดูฝั่งขวา อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ ฝั่งขวาเราก็ทำเช่นเดียวกัน คือจะแบ่งผมแบบนี้นี่ปื๊ด โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวแบ่งพับผมไว้ แล้วเอาหวีมากรีดอย่างนี้นะครับ ปื๊ดเพื่อให้ได้แนว แล้วเราก็เอาเบอร์2เนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้พอครบ4 นาทีแล้วบอกนะครับปิดเลย ผมจะไถให้ดูนี่ ปึ๊บปึ๊บไถเบอร์2อย่างนี้ครับ ปื๊ดปื๊ด ปื๊ดปื๊ดไถเบอร์2ไถให้เรียบร้อยไถให้แนบเนียนไม่ให้มีขอบแล้วเปลี่ยนเบอร์2มาเป็นเบอร์1นะครับนี่ เปลี่ยนมาเป็นเบอร์1แล้วก็เก็บเหมือนฝั่งโน้นฝั่งซ้ายฝั่งขวามันจะมีแรงเข้ากัน ถ้าครบ4 นาทีแล้วปิดเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูอย่างง่ายๆแบบนี้เขาเรียก two block แบบง่ายๆ ด้านหลังนี่เป็นรองทรงต่ำ นะครับ เห็นไหมครับนี่วิธีทำอย่างละเอียดเลย ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับทีนี้ลองดูด้านหน้า อันนี้ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน ให้วงตัวนี้แบ่งไว้แล้วก็มาเล็มเบอร์1ครับ ปิดได้เลยครับตอนนี้ ใช่ไหม นี่ดู สวัสดีครับ ท่านมาจาก อะไรครับปากช่องเหรอ จะมาตัดผมทรงทูบ็อกใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
ฮะ
ฟุก
ฟุกอายุ
16
มาจากโรงเรียนปากช่องจะมาตัดผมทรูบ็อก ดูนะครับนี่ ผมยังไม่ตัดเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าวิธีตัดของตาอ้อนนี่ คือตาอ้อนนี่จะใช้ เบอร์2นี่ครับเนี่ยเบอร์2นี่ เห็นไหมครับเบอร์2นี่มาไถ แบบด้านข้างแต่ก่อนที่จะตัดนี่ตาอ้อนจะมีวิธีแบ่งผมครับ วิธีแบ่งผมของตาอ้อนนี่จะใช้วิธีนี้ โดยใช้ครีมครอบผมเนี่ยครับนะ อย่างนี้ แล้วก็จะแบ่งผมโดยแบ่งกึ่งกลางอย่างนี้ครับแบ่งด้านริมหน้าผาก ขีดจากริมหน้าผากขีดออกมาอย่างนี้ครับอันนี้คือวิธีแบ่งนะครับ